สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องณภาภัชรวมพระเครื่อง EP ที่ 110 นะคะ วันนี้น้องมีพระสวยๆราคาสุดพิเศษเลยค่ะ มาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ ที่รายการละ 200 บาท 2 องค์ 300 นะคะ มีค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทาง 50 บาท ถ้าพี่ๆสะดวกโอนน้องจัดส่งให้ฟรีนะคะ เดี๋ยวยังไงขอฝากช่องทางการติดต่อไว้อยู่ด้านล่างค่ะพี่ๆ ยังคงเป็นเบอร์เดิมลายเดิมเลยนะคะ 0910629533 เบอร์นี้พี่ๆสามารถโทรกันเข้ามา หรือว่าจะแอดผ่าน ID Line ได้เลยนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของน้องไว้ด้วยนะคะ พี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิป EP ต่อๆไปนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรายการแรกกันเลยนะคะพี่ขาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา รายการที่ 1 ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญปิดตาของหลวงพ่อแก้วนะคะ วัดเครือวันค่ะพี่ๆเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะคะ สวยงามเลยนะเหรียญเก่าเหรียญสวยค่ะพี่ๆลองรับชมดูนะ ลองพิจารณาดูค่ะชื่นชอบยังไงก็สามารถโทรกันเข้ามาได้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 1 นะคะ 200 บาทนะพี่นะ2องค์300เท่านั้นนะคะพี่ขาไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 2เป็นเหรียญหล่อโบราณของหลวงพ่อปานค่ะขี่เสือเนาะพี่น้องนี่ รายการนี้รายการที่ 2 ค่ะพี่ๆก็ลองรับชมดูได้เลยนะคะ ชื่นชอบรายการไหนก็จำหมายเลขรายการนะคะ แจ้ง EP ให้ชัดเจนนะพี่นะ ด้านหลังก็เป็นประมาณนี้เลยค่ะพี่รายการที่ 2 ค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 3 ค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ วัดระฆังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะมี ฝัง รวยด้านหลังนี่เลยนะคะพี่ขานี่ก็สวยงามค่ะนี่ แล้วก็ฐานด้านในนะคะ เก่าๆสวยๆนะพี่นะเลี่ยมอยู่ในกรอบนะคะ รายการนี้รายการที่ 3 ค่ะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 4 ค่ะพี่ๆเป็นพระปิดตานะคะ หลวงพ่อ น้องไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรเนาะพี่เนาะดูแปลกตาดีค่ะพี่ๆค่ะ ไม่ทราบที่ค่ะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบยังไงก็สามารถจับจองกันเข้ามาได้ค่ะ รายการนี้รายการที่ 4 ค่ะ อันนี้เลยนะเลี่ยมอยู่ในกรอบให้เลยค่ะพี่ๆค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไป รายการที่ 5 ค่ะ เป็นพระศรีวลีหลวงปู่โตะนะคะ ด้านหน้าด้านหลังฝังตะกรุดไปให้ล้อมรอบเลย รายการนี้รายการที่ 5 ค่ะพี่ๆชื่นชอบยังไงก็สามารถพิจารณาดูแล้วก็ติดต่อสอบถามกันมาได้เบอร์โทรติดต่อนะคะ อยู่ด้านล่างเลยนะพี่นะ หรือว่าจะแอด ID Line มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ รายการที่ 5 ค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 6เป็นนางพญาค่ะพี่ขารายการนี้เลยนะ รายการที่ 6 ค่ะ 200 บาท 2 องค์ 300 เท่านั้นนะคะพี่ขาถ้าชื่นชอบยังไงก็ลองรับชมพิจารณากันดูได้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ 6 นะพี่นะนี่เลยสวยงามมากๆ ไปกันต่อที่รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ 7 ค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่ขารายการนี้เหรียญเก่าเหรียญสวยนะพี่ๆรับชมดูก่อนนะคะเลี่ยมกรอบไปให้อย่างดีอย่างสวยงามเลยรายการนี้นะคะเป็นรายการที่7ค่ะพี่ๆขาชื่นชอบยังไงจับจองกันเข้ามาได้เลยนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่8ค่ะพี่ๆ จะเป็นองค์พระขุนแผนไข่ผ่านะคะไม่แน่ใจหลวงพ่อเนาะพี่เนาะเอาเป็นว่าระบุเป็นหมายเลขรายการที่8มาได้เลยนะคะพี่ๆรับชมดูนะชื่นชอบยังไงก็ลองพิจารณากันดูค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่9ค่ะปิดตาของหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ๆรายการนี้นะรายการที่9เลยเก่าสวยเลยพี่ๆรับชมดูนะคะชื่นชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนจำหมายเลขรายการแจ้ง EP แจ้งรายละเอียดให้ชัดเจนค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่10ค่ะเป็นหลวงปู่ทวดรุ่นแรกนะคะเนื้อว่านค่ะพี่ขานี่ นี่เลยนะพี่นะก็ลองรับชมกันดูนะคะพี่ขาเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะก็ ลองพิจารณาดูค่ะพี่อยู่ในกล่องตลับนะเดี๋ยวน้องเอาด้านในให้รับชมรายการนี้เป็นรายการที่10นะคะพี่ขานี่เลย เก่าสวยดีค่ะพี่รับชมดูนะไปพร้อมกล่องตลับเลยนะคะพี่ขานี่เลย สวยงามค่ะพี่รับชมพิจารณากันดูนะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่11ค่ะ เป็นลูกอมหลวงปู่ทิมไปพร้อมรูปถ่ายแล้วก็พระผงนะคะ พระผงจันลอยนะพี่น้องรายการนี้รายการที่11เป็นของหลวงปู่ทิมนะคะไปให้2ชิ้นแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ลูกอมตรงนี้จะมีปิดทองด้วยนะคะพี่ขานี่สวยงามมากๆเลย200บาททุกรายการ2องค์300เท่านั้นนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่12นะคะพี่ๆขานี่เป็นรายการนี้เลย เป็นของหลวงพ่อสมบูรณ์นะคะพี่ขา หลวงพ่อสมบูรณ์นะพี่นะรายการนี้เป็น แหนบเงินนะคะพี่ขานี่เลยก็ลองรับชมดูนะพิจารณากันดูค่ะ นี่ ถ้าชื่นชอบยังไงพี่ๆสามารถโทรเข้ามาจับจองกันได้นะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่12นะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะพี่ขาจะเป็นรายการที่13เป็นเหรียญองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะรายการนี้นะรายการที่13วัดจุรามณีนะคะรายการนี้เลยเหรียญสวยๆเลยพี่ๆรับชมกันดูได้เลยนะคะชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองกันได้นะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่14ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะรายการนี้นะรายการที่14พี่ๆรับชมดูนะคะชื่นชอบยังไงจับจองกันเข้ามาได้นะพี่นะ นี่เลยรายการที่14นะคะอย่าลืมแจ้งหมายเลขรายการแจ้ง EP ให้น้องด้วยนะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่15 เป็นพระผงสุพรรณนะคะ รายการนี้นะ รายการที่15ค่ะพี่ๆเป็นองค์พระผงสุพรรณนะเก่าสวยเลยค่ะพี่ๆพิจารณากันดูนะ ชื่นชอบยังไงนะพี่ๆจับจองกันเข้ามาได้นะคะพี่ๆช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ เบอร์เดิมรายเดิมค่ะอยู่ด้านล่างเลยนะ รายละเอียดเพิ่มเติมก็ระบุไว้ให้ด้านล่างนะคะพี่คะรายการนี้เป็นรายการที่15ค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่16ค่ะ เป็นสิงห์สามขวัญนะพี่ๆนะนี่เลย อันนี้เป็นเนื้อมีน้ำหนักเนาะพี่เนาะก็ลองรับชมดูค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่16นะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่17ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นหลวงปู่เผือกนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะ รายการที่17ค่ะพี่ๆรับชมดูนะ ชื่นชอบยังไงก็สามารถจับจองกันได้นะคะ200บาท2องค์300เท่านั้นนะพี่นะชอบยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะคะ แจ้งหมายเลขรายการแจ้ง EP รายละเอียดให้ชัดเจนนะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่18นะคะพี่คะเป็น เหรียญ ของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะพี่นะรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่18พี่ๆชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ200บาท2องค์300ราคาสุดพิเศษโปรโมชั่นให้เลยสำหรับ EP นี้นะคะค่าจะส่งปลายทาง50บาทนะคะพี่ๆคะเหมือนเดิมเลยสะดวกโอนน้องจัดส่งให้ฟรีค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการที่19ค่ะพี่ๆเนื้อเก่าเนื้อสวยเลยนะ รับชมพิจารณากันดูได้เลยพี่ๆลองรับชมดูนะ รายการที่19ค่ะ ชื่นชอบสนใจถูกใจพี่ๆสามารถจับจองกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่20ค่ะพี่ๆอันนี้จะเป็นตะกรุดน้องไม่ทราบที่นะคะ ไม่ทราบว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะ พี่ๆก็ลองพิจารณากันดูค่ะ อันนี้เลยเก่าๆสวยๆค่ะ รายการที่20ค่ะพี่ๆค่ะ200บาท2องค์300เท่านั้นค่ะพี่ลองพิจารณากันดูนะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่21ค่ะ เป็นเหรียญลงยาหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะ เหรียญลงยาสวยๆเลยพี่วัดสวนขันนะคะ ปี2500นี่เลยสวยงามมากๆค่ะ รายการที่21นะ รับชมไม่ทันภาพไม่ชัดเจนยังไงขอดูภาพเพิ่มเติมได้ที่ ID Line น้องเลยนะคะ รายการนี้รายการที่21ค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่22เป็นเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะพี่ๆนี่เลี่ยมอยู่ในกรอบเลยนะ สวยงามค่ะพี่ๆรับชมพิจารณาดูค่ะ ชื่นชอบรายการไหนสามารถโทรเข้ามาได้ตลอดเลยนะพี่ๆนะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงแจ้งน้องได้เลยนะคะ หรือจะแอด ID Line กันเข้ามาได้เลยค่ะ รายการที่22ค่ะพี่ๆไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่23 เป็นเหรียญของหลวงพ่อกันวัดพญาตค่ะพี่ๆปี 2469 ค่ะ รายการนี้นะ รายการที่ 23 ค่ะพี่ๆจ๋าชื่นชอบยังไงสามารถจับจองได้เลยเหรียญเก่าเหรียญสวยนะคะพี่ค่ะพระบ้านราคาพิเศษเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะรีบจับจองกันเลยค่ะใครเร็วใครได้ค่ะพี่ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่ 24 นะคะเป็นเหรียญรัชกาลที่ 5 ค่ะพี่ๆรายการนี้นะรายการที่ 24 พี่ๆชื่นชอบสนใจยังไงก็ลองรับชมกันดูนะคะด้านหลังจะเป็นพญาครุฑเนาะพี่เนาะรายการที่ 24 นะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 25 เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะของหลวงพ่อเงินเนาะพี่เนาะนี่เลย วัดบางคลานนะคะพี่ขาด้านหน้าด้านหลังสวยงามเก่าๆสวยๆค่ะพี่รายการนี้รายการที่ 25 นะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่ 26 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ขารายการนี้นะเก่าๆเลยค่ะพี่รับชมกันดูรายการที่ 26 นะคะพี่ๆชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงนะพี่ๆสามารถโทรเข้ามา จับจองกันได้นะคะพี่จ๋านี่เลยรายการนี้รายการที่ 26นะพี่นะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เก่าๆเลยค่ะพี่ๆขานี่เลยรับชมกันดูนะคะชื่นชอบรายการไหนก็โทรเข้ามาจับจองกันได้นะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 27 ค่ะ เป็นจิ้งจก 2 หางนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะรายการที่ 27ค่ะพี่รับชมดูนะชื่นชอบยังไงก็จับจองกันเข้ามาได้นะคะนี่เลยของเก่าของแปลกเลยนะคะรายการที่ 27 ค่ะพี่ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่ 28 เป็นองค์พระซุ้มกอนะคะพี่ขาพิมพ์เก่าๆเลยนะรับชมดูได้เลยค่ะถ้ารูปภาพไม่ชัดเจนหรือรับชมไม่ทันยังไงขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่ ID Line ของน้องเลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 28 นะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่ 29 ค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะนี่น้องไม่แน่ใจว่าเป็น ออกจากวัดไหนหรือหลวงพ่ออะไรนะคะต้องขออภัยนะพี่นะแต่ว่าเลี่ยมอยู่ในกรอบให้สวยงามค่ะรายการนี้เลยเป็นรายการที่ 29 ค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 30 ค่ะพี่ๆ เป็นอันนี้ขอไปเหรียญน่าจะขยับนิดนึงเนาะเป็นเหรียญของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงไปพร้อมกล่องตลับนะคะรายการนี้รายการที่ 30 นะพี่ๆเป็นเหรียญเก่าเหรียญสวยค่ะพี่ๆรับชมดูได้เลยชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยค่ะปี 2521 ค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้นะรายการที่ 30 ค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่ 31 เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่ค่ะวัดระหารไร่นะพี่นะสวยงามค่ะปี2518ค่ะพี่ค่ะนี่เลยสวยๆเลยนะพี่นะเนื้ออัปปาก้านะคะรายการที่31ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่32ค่ะพี่ๆเป็นพระปิดตานะพี่นะของหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะรายการที่32พี่ๆชื่นชอบสนใจถูกใจไงพี่โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยนะคะระบุหมายเลขรายการแจ้ง EP รายละเอียดให้ชัดเจนเนาะพี่เนาะนี่เลยค่ะรายการที่32ค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่33ค่ะ เหรียญหลวงพ่อลีค่ะพี่ค่ะรายการนี้นะรายการที่33ค่ะพี่ๆชื่นชอบสนใจถูกใจไงพี่สามารถโทรเข้ามาจับจองกันได้นะคะรายการนี้รายการที่33ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่34เป็นพระลีลานะคะพี่ขาก็ เนื้อดินค่ะพี่ขาเก่าๆนะพี่นะ เลี่ยมอยู่ในกรอบไปให้นะคะรายการที่34ไปกันต่อที่รายการต่อไปนะคะรายการที่35ค่ะพี่ๆจ๋า เป็นลีลาเม็ดขนุนนะคะเนื้อชินค่ะพี่ๆเลี่ยมอยู่ในกรอบไปให้เนาะรายการนี้ค่ะเป็นรายการที่35เลยสวยๆเลยนะคะพี่ขาเลี่ยมอยู่ในกรอบไปให้อย่างดีอย่างสวยงามชื่นชอบสนใจถูกใจไงสามารถโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยแจ้งหมายเลขรายการแจ้ง EP แจ้งรายละเอียดให้ชัดเจนด้วยนะคะรายการที่35ค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่36ค่ะเป็นพระเปิมนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะรายการที่36เนื้อเก่าเนื้อสวยค่ะเลี่ยมอยู่ในกรอบไปให้อย่างดีเลยค่ะพี่ๆค่ะชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองกันได้นะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่37ค่ะพี่ๆเป็นนางพญาเข่าตรงนะคะพี่ขานี่เลยสวยงามค่ะเก่าๆสวยๆนะพี่ๆรับชมดูได้เลยค่ะชื่นชอบยังไงพี่จับจองกันได้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่37ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่38ค่ะพี่ขาเป็น ราหูอมจันทร์นะคะพี่ขานี่เลยสวยงามนะพี่นะรับชมกันดูค่ะรายการนี้เป็นรายการที่38ค่ะพี่ๆไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่39เป็นพระปิดตาน้องไม่ทราบที่นะคะพี่ขาแต่คล้ายๆของหลวงปู่ไข่เนาะพี่เนาะนี่เลยค่ะปิดทองตรงกลางไปให้ด้วยค่ะพี่ขารายการที่39นะชื่นชอบยังไงก็โทรกันเข้ามาได้ค่ะพี่ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่40ค่ะพี่ๆสมเด็จอกคุดค่ะพี่ค่ะรายการนี้นะรายการที่40เนื้อเก่าพิมพ์สวยเลยรับชมกันดูนะคะอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงแอด ID ไลน์เข้ามาได้เลยค่ะพี่รายการนี้รายการที่40ค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่41อันนี้น้องไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะพี่นะแต่ว่าอันนี้ขออนุญาตใส่ถุงแบบนี้นะคะเพราะว่าไปให้เป็นคู่แบบนี้เลยนะเป็นลูกอมแปลกตาดีค่ะพี่ค่ะน้องไม่แน่ใจหลวงพ่อเนาะพี่เนาะเอาเป็นว่าเป็นรายการที่41ค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่42 เป็นพระปิดตานะคะพี่ขาไม่ทราบที่นะคะ แปลกตาดีก็ลองรับชมดูนะพี่นะ เป็นเนื้อชินนะคะพี่ขารายการที่42นะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่43ค่ะพี่ๆจ๋า เป็นเหรียญหลวงพ่อปานค่ะ ปี2483นะคะ นี่เลยเหรียญเก่ามากๆเลยนะ รายการที่43ค่ะพี่ๆไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่44ค่ะ เป็นรูปถ่ายของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่44นะ พี่ๆชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรอยู่ด้านล่างค่ะ รายการที่44 ไปกันต่อที่รายการต่อไปนะคะ รายการที่45ค่ะ เป็นพระปิดตาของหลวงปู่จีนนะคะพี่ขารายการนี้นะ รายการที่45 พี่ๆรับชมพิจารณากันดูก่อนได้เลยนะคะ ชื่นชอบรายการไหนก็โทรเข้ามาจับจองกันได้เลย รายการที่45ค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่46ค่ะพี่ๆขอเป็นรายการนี้เลยนะคะ รายการที่46ค่ะ อันนี้เป็นพระน้องไม่ทราบที่นะพี่นะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ ก็แปลกตาเก่าๆดีค่ะพี่ๆค่ะ ก็ลองรับชมดูถ้าพี่ๆท่านไหนทราบหรือชื่นชอบนะคะ ก็สามารถจับจองกันเข้ามาได้ค่ะพี่ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่46นะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่47ค่ะพี่ๆ เป็นพระซุ้มกอนะคะ พิมพ์เก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ รับชมดูนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่47ค่ะพี่ๆรับชมพิจารณากันดูนะคะ ชื่นชอบยังไงโทรกันเข้ามาได้เลยค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่48ค่ะพี่ๆจ๋า อันนี้จะเป็นพระปิดตาน้องไม่ทราบที่นะคะพี่ค่ะ เก่าๆแปลกตาดี รายการนี้นะคะเป็นรายการที่48นะคะพี่ๆจ๋ารับชมดูนะชื่นชอบยังไงก็ระบุเป็นหมายเลขรายการกันเข้ามาได้เลย รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่49ค่ะ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะ รายการนี้นะ รายการที่49พี่ๆรับชมกันดูนะคะ นี่ เก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ๆจ๋าระบุเป็นหมายเลขรายการมาให้น้องได้เลย ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่50ค่ะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขานี่เลยเป็นองค์หลวงพ่อกวยนะคะเลี่ยมอยู่ในกรอบเนาะพี่เนาะสวยงามทุกรายการเลยนะคะพี่ขา200 บาท2องค์300เท่านั้นเลยค่าจะส่งไปทาง50 บาทสะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีรายการนี้นะคะเป็นรายการ ที่50นะคะพี่ขารายการที่50นะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่51ค่ะ เป็นพระขุนแผนนะคะ ของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่เนาะพี่เนาะรายการนี้รายการที่51เก่าสวยเลยค่ะ ด้านหลังก็ฝังตะกรุดไปให้2ดอกค่ะพี่นี่สวยงามเลย รายการนี้นะคะเป็นรายการที่51นะ ไปกันต่อที่รายการต่อไป รายการที่52ค่ะพี่ๆ ปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะ รายการนี้นะ รายการที่52ชื่นชอบสนใจถูกใจไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลย200บาทเท่านั้น2องค์300นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ราคาสุดพิเศษโปรโมชั่นให้เลยสำหรับ EP นี้ใครเร็วใครได้ใครปิดก่อนได้ก่อนนะคะพี่คะรายการต่อไปเป็นตะกรุดของหลวงพ่อพิษค่ะ รายการนี้นะเป็นรายการที่53ค่ะ พี่ๆรับชมกันดูนะ ชื่นชอบยังไงสามารถจับจองกันได้เลย รายการต่อไปค่ะ รายการที่54ค่ะ เป็นพระซุ้มกอนะพี่นะรายการนี้นะคะ รายการที่54เนื้อเก่าเลยค่ะพี่ขารับชมกันดู ชื่นชอบยังไงโทรกันเข้ามาได้เลยนะ รายการที่54ค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไป รายการที่55ค่ะ เป็นพระปิดตาน้องไม่ทราบที่ค่ะพี่ขารายการนี้นะ แจ้งเป็นหมายเลขรายการกันเข้ามาได้เลยค่ะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไป จะเป็นรายการที่56ค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะนี่เลยเหรียญเก่าเหรียญสวยเลยค่ะพี่ๆรับชมกันดูรายการนี้เป็นรายการที่56นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่57ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะคะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยงามเลยเหรียญเก่าเหรียญสวยนะคะพี่ๆรับชมพิจารณาดูด้านหลังจะมีเป็นคาถาบทสวดให้เลยนะคะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่57ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่58นะคะอันนี้เป็นองค์พระน้องไม่ทราบที่นะคะว่าเป็นหลวงพ่ออะไรเนาะเป็นองค์พระองค์น้อยๆนะคะ เนื้อผงค่ะพี่ค่ะรายการนี้นะเป็นรายการที่58ค่ะพี่ค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่59เป็นองค์พระสมเด็จองค์เล็กๆนะคะพี่ขาของหลวงปู่ทิมนะพี่นะรายการนี้รายการที่59นะคะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองกันได้เลย รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่60ค่ะพี่ๆ เป็นองค์พระเหมือนจะเป็นของหลวงปู่ทิมนะแต่น้องก็ไม่แน่ใจนะคะว่าใช่หรือเปล่าเนาะลักษณะยันดูคล้ายๆนะคะ เอาเป็นว่าน้องไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรแน่ชัดนะคะพี่ขาระบุเป็นหมายเลขรายการมาให้น้องได้เลยนะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่60ค่ะพี่ค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไป รายการที่61ค่ะ เป็นสิงห์สองขวัญนะน่าจะเป็นของหลวงพ่อเดิมค่ะแกะมาให้สวยงามมากเลี่ยมอยู่ในกรอบอย่างสวยงามเลย รายการนี้เป็นรายการที่61นะคะพี่ค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่62นะพี่ๆนี่เลยค่ะเป็นเหรียญพระพุทธอภัยมงคลนะคะพี่ขาก็ตามนี้เลยนะสวยงามค่ะพี่ขาเหรียญสวยเลยนะด้านหลังก็จะมีรายละเอียดเนาะพี่เนาะระบุไว้ชัดเจนเลยนะคะนี่เหรียญสวยงามเลย รายการที่62ค่ะ200บาท2องค์300เท่านั้นเลยนะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่63อันนี้น้องไม่แน่ใจว่าเรียกว่าเป็นเหรียญอะไรค่ะพี่ขาก็ลองรับชมดู น่าจะเป็นเหรียญ ชฎาหรืออะไรสักอย่างนะพี่นะน้องไม่แน่ใจเนาะก็จำไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะพี่คะระบุเป็นหมายเลขรายการมาให้น้องได้เลย รายการที่63ค่ะพี่ด้านหลังก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่64ค่ะ เป็นพระชัยนะคะพี่ขารายการนี้นะ รายการที่64นะคะ ยกฐานสูงไปให้เลยนะ พิมพ์เก่าพิมพ์สวยเลยค่ะ พี่รับชมดูค่ะ รายการที่64รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่65ค่ะ เป็นพระลีลาหนังตะลุงนะคะพี่ขารายการนี้นะ รายการที่65นะคะ พี่รับชมดูนะ ชื่นชอบยังไงสามารถจับจองกันเข้ามาได้เลย ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่66ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ วัดดอนยายหอมเนาะพี่เนาะรายการนี้เป็นเลี่ยมจับขอบข้างไปให้นะคะพี่ขานี้เลยปี 2500 ค่ะ เหรียญเก่ามากๆเลยนะพี่นะ รายการนี้เป็นรายการที่66นะคะพี่ขาไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่67ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่ขาเหรียญเก่าเหรียญสวยเลยนะ รายการที่67ด้านหลังก็จะเป็นรูปยันนะคะพี่ขานี่เลยสวยงามเลยรับชมกันดูนะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่68เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ขารายการนี้นะ รายการที่68รับชมพิจารณาดูค่ะพี่ขาชื่นชอบยังไงก็สามารถโทรกันเข้ามาได้เลยนะเบอร์โทรติดต่ออยู่ด้านล่างค่ะ หรือจะแอดผ่าน ID Line มากันได้เลย รายการนี้รายการที่68นะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่69ค่ะ เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ขารายการนี้นะ รายการที่69นะคะ ชื่นชอบยังไงพี่ๆโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นเลย200 บาททุกรายการนะคะ2องค์300เท่านั้นเลยนะพี่นะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะพี่จะเป็นรายการที่70เป็นรูปหล่อ หลวงพ่อเงินนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะ รายการที่70นะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะคะ สวยงามเลยพี่ๆรับชมกันดูอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงแจ้งกันเข้ามาได้เลย รายการต่อไปค่ะ รายการที่71ค่ะ เป็นองค์พระสมเด็จนะคะเลี่ยมอยู่ในกรอบไปให้เนาะพี่เนาะ สวยงามค่ะพี่ๆรับชมดูได้เลยด้านหลังก็ จะมีเป็นเหมือนองค์มีเสือหรือเปล่าเนาะสลักไว้ตรงนี้เนาะ รายการนี้รายการที่71นะคะพี่ขาไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่72ค่ะหลวงพ่อปานขี่ปลาค่ะพี่ๆรายการนี้นะ รับชมดูนะคะเก่าๆสวยๆเลยพี่ๆนี่อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะรายการที่72ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่73ค่ะเป็นเบี้ยแก้นะพี่ๆไปพร้อมตะกรุดด้านหลังนะคะสวยงามมากๆเลยรายการที่73ค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่74เป็นจอบใหญ่ปิดตาหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขานี่ใหญ่ๆสวยๆเลยนะรายการที่74ค่ะสวยงามมากๆเลยพี่ๆรับชมดูนะแปลกตาดีนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่75 เป็นนางพญานะคะ เนื้อพิมพ์เก่ามากๆเลยรายการนี้นะ รายการที่75ค่ะพี่ๆชื่นชอบยังไงสามารถจับจองกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะอ่ะเก่าๆเลยค่ะพี่ๆรับชมกันดู ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่76ค่ะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขานี่เลย ด้านหลังจะเป็น เหมือน ขวัญถุงนะคะพี่ขารายการนี้นะนี่ด้านหน้าก็เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่76นะคะพี่ไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่77ค่ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขนะคะพี่ขารายการนี้นะรายการที่76ค่ะ แปลกตาดีสวยงามเลยพี่ๆชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองกันได้นะคะพี่ๆค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไป รายการที่77ค่ะพี่ๆค่ะ ขออภัยค่ะพี่ค่ะจะเป็นรายการอันนี้จะเป็นรายการที่77นะคะพี่ๆขออภัยนะน้องพูดเลขรายการผิดนะคะ รายการที่77นะ อันนี้จะเป็นรายการที่78ค่ะพี่ค่ะเป็นสมเด็จปกโพนะคะ ของหลวงปู่โต๊ะนะองค์น้อยๆนะคะพี่ค่ะรายการนี้เลยเป็นรายการที่78นะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่79ค่ะ อันนี้จะเป็นเสือน้องไม่ทราบที่นะพี่นะว่า ของหลวงพ่ออะไรเนาะพี่เนาะก็ดู เป็นงานแกะเนาะพี่เนาะก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าแกะมาจากอะไรพี่ลองพิจารณากันดูนะคะพี่หารายการที่79ไปกันต่อที่รายการสุดท้ายของ EP นี้นะคะ เป็นรายการที่80ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะพี่ขาลองพิจารณารับชมดูนะ ชื่นชอบยังไงพี่สามารถจับจองกันเข้ามาได้เลยรายการที่80ค่ะพี่ๆจ๋า ถ้าชื่นชอบสนใจถูกใจรายการไหนก็ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างนะคะ เบอร์โทรเบอร์เดิมไลน์เดิมค่ะ 0910629533 เบอร์นี้พี่ๆสามารถโทรกันเข้ามา หรือว่าจะแอดผ่าน ID ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องณภาภัชรวมพระเครื่องไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ